ลูกค้าที่ชุดที่ลูกค้าเห็นนี่ก็คือ ชุดตู้บ้านนะตู้บ้านเป็นรุ่น159จะออกไปทางเบสหนักๆหน่อยนะ ก็เป็นดอกฟั่มเป็นดอกฟั่มนะลูกค้าเป็นแบรนด์นากาชินะลูกค้าเป็นแบรนด์นากาชิดอก400วัตต์นะเป็นดอก400วัตต์แม่เหล็ก150มิลนะของปั๊ม กระดาษแข็งนะก็จะเป็นหน้าผ้าแบรนด์นากาชินะลูกค้าก็จะเป็นตู้บ้านตู้บ้านก็คือตู้ที่ห่อหนัง อ่ะห่อหนังแบบเนี้ยลูกค้า เป็นตู้ที่ห่อหนังนะ ขอบนี่เป็นขอบพลาสติกมุมก็เป็นมุมพลาสติกนะลูกค้าเนี่ย ขอบพลาสติกชุดนี้ก็ 6,990 นะชุด 6,990 เนี่ยก็จะได้เป็นแอมตัวนี้ จะได้เป็นแอมตัวนี้นะลูกค้า15 นิ้วได้2ใบนะ ก็จะเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็คือใช้งานก็คือรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะก็จะมี EQ นะจะมี EQ นะลูกค้าเป็นรุ่น NK นะ NK ก็ของนากาชินะ1168นะรุ่น NK 168ก็ จะเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะลูกค้าเล่นการ์ดก็ได้นะเล่นการ์ดเล่น USB ก็ได้นะอันนี้คือเป็น volume นะ volume ของไมค์ volume ของเสียงนะลูกค้านะ ก็ตัวนี้ก็ จะเล่นไมค์ได้4ตัวเลยนะลูกค้าเล่นไมค์ได้4ตัวลูกค้านะ ก็ปุ่มนี้ก็ปุ่มเร่งเสียงนะลูกค้าตัวนี้ก็สีขาวนี่ก็เป็นเบส balance สีเหลืองนี่ก็เป็นเบสอันนี้เป็นเสียงกลางฮะเสียงกลางเสียงแหลม แถวนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้เป็น volume เสียงสีแดงนะเป็น volume เสียง ตัวนี้ก็เป็น2รูนี่ก็เป็นไมค์สองตัวไมค์บน2ไมค์ล่าง2นะตัวนี้ก็เป็นปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มเร่งเสียงนะก็นี่เล่นเสียง Echo นะ Echo เสียงแหลมเสียงกลางเล่นนี่เลยนะลูกค้าข้างหลังก็จะมีพัดลม1ตัวนะข้างหลังนี่จะมีพัดลม1ตัว จะมีพัดลม1ตัวก็อันนี้สัญลักษณ์มก.ของบริษัทแล้วนะก็จะพิมพ์เข้าไปที่เครื่องเลยจะรับประกัน1ปีนะอันนี้สัญลักษณ์มก.ของบริษัทนากาชินะจะรับประกัน1ปีตัวนี้ชุดนี้ 6,990 บาทก็ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะเก็บเงินปลายทางได้ ก็ถ้าเกิดลูกค้าจะอัปเกรดอยากได้ power ที่วัตต์สูงขึ้น ใหญ่ขึ้นก็จะเป็นตัวนี้เลยนะตัวนี้ก็อยู่ที่500วัตต์ลูกค้าอัปเกรดได้นะเป็น500วัตต์ก็ลูกค้าก็เพิ่มจาก 6,990 เพิ่มมาอีก 1,200 บาทฮะก็จะได้เป็นแอมตัวนี้เลยนะเป็นแอมตัว500วัตต์เลยนะถ้าแอมที่อยู่ในชุดเนี่ยมันแค่300วัตต์มัน300วัตต์เองฮะลูกค้า ก็จะเป็นแอม500วัตต์ตัวนี้เลยมี EQ นะมี EQ ก็เล่นไมค์ได้4ตัวเหมือนกันก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนกันนะทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะก็จะเชื่อมต่อบลูทูธได้ ก็เล่นการ์ดได้ 368A นะตัวนี้จะเป็นรุ่น 368A EQ 2นะ EQ 2 2ด้านเลยซ้ายขวา ข้างหลังก็สัญลักษณ์มก.ก็อยู่ที่ข้างหลังนี่นะก็รับประกัน1ปีเหมือนกันนะแต่ดอกไม่รับประกันนะลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าลองเปรียบเทียบเสียงดูนะว่าเสียงจะแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเฮียต้อยจะเปิดให้ฟัง
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคึกคืนเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร